สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เห็ดถั่ว มีหลายดอกอยู่นะ กำลังขึ้น เนี่ย แล้วก็ตรงนู้นอีก เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนี้ก่อน ตรงนี้แบบว่าดอกมันกำลังแบบ ดอกกำลังเล็กๆเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน อุ๊ย ขายังอ้วน เนี่ย ดู เดี๋ยวเราจะเก็บกองไว้ก่อนนะ ตอนนี้ฝนตก อุ้ย หัก เสียดาย เนี่ย มันกำลังขึ้น เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นดอกเล็กๆก็มี เนี่ย นี่ ดู เดี๋ยวเราจะกองไว้ตรงนี้ก่อน มีอีกไหม โซ เรานั่งรถผ่านมา เรานั่งรถผ่านมาแล้วเรามาเจอค่ะ เนี่ย นี่ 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 อุ๊ย หัวหัก หัวหักค่ะ ดอกใหญ่ดอกอ้วน นี่ ถ้าแบบ เนี่ย กำลังจะแก่ แต่อันนี้ก็ยังกินได้อยู่ นี่ กำลังได้อยู่ อันนี้แก่แล้วนะ นี่ อย่างสวยค่ะ มาดูว่าเราจะได้กี่ดอก เดี๋ยวจะเก็บเรียงไว้นะ เนี่ย แต่ดอกสวยๆ โซโซ อุ๊ย นี่ไงดอกนึง ดอกนึง นี่ค่ะดอกนึง วันนี้ก็ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆก็เอา โอ้ นี่ดอกยังใหญ่ค่ะ คน เห็ดถ้าเกิดได้เจอเอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่ไหนค่ะ ก็ไม่รอดค่ะ ดอกใหญ่เวอร์ ฝนเริ่มตกแรงแล้ว นี่ค่ะ โซ เก็บ โอ้ย นี่ที อุ้ย ได้ยินไหมคะ เสียงแบบดังปุ๊บเลย อุ๊ย นี่นะตรงนี้น่าจะเป็นดอกหนึ่งมือมาโดนพอดี นี่ เยอะอยู่นะ เยอะมาก ขอบอก เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ โอ้โห ตรงนี้อีก ค่ะ แต่อันนี้แบบอย่างเงี้ยมันแก่แล้วนะ น้ำแล้วก็ไม่กลัว อุ้ยหนาว ฝนก็ตก โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆดูทุกคน ตรงนี้เป็นหนาม เนี่ยหนาม เอาได้ไหมอุ้ยมีตั้ง3ดอกอะทุกคน4ดอกอะ หนาม ต้องระวังนะ เอ๊ะต้องระวัง โอ้โห กี่ดอกแล้วเนี่ย ตรงหนามเนี่ย นี่ โซ่ นี่ ตรงนี้ ดอกใหญ่ไปเลย โซ่ หมดยัง จะหมดแล้ว ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ดอกใหญ่ นี่ เรียงกันไว้ เก็บตรงนี้ นี่ค่ะ ยังไม่หมด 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 อีกดอก นี่ยังไม่หมด เรียงกันไว้ นี่ ไปเก็บตรงนู้นก่อน สอง เก็บแบบไม่หวั่นไม่ไหว ฝนก็ตก นี่ค่ะ รวมกัน รวมกันได้ เนี่ย ตรงนู้นอีก เดี๋ยวนะ กันนะ สองดอกก่อน เอาไว้นี่ก่อน ไหนอะ กี้เจอตรงไหน อ๋อ นี่ไง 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 เจอละ เจอละ นี่ค่ะ อีกดอกนึง อุ้ย อันนี้ไม่เอา อันนี้แบบว่า มันบอบช้ำมากเลย นี่ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดู อย่างเยอะ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ ฝนตก เก็บโทรศัพท์ก่อน